ดอกไม้สีสันชีวิต สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราพาไปชมดอกไม้นานาชนิดสีสันแห่งชีวิตนะคะ คือมีดอกไม้หลากหลายมาก แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักดอกไม้นะคะ ก็ไม่เล่าชื่อไม่เล่าชนิดนะคะ ก็เพียงแค่ถ่ายวิวบรรยากาศดอกไม้ทั้งหมดนี่คือเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละ เขาก็เป็นคนที่ชอบปลูกดอกไม้ ก็มีจินตนาการในการตกแต่งดอกไม้รอบๆบ้านของเขา พอออกดอก เรียกแล้ว เรียกเราแล้ว เขารู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบบันทึกวิดีโอชอบถ่ายภาพ แต่เขาว่าไม่ชอบ เขาไฮ แต่เราอะชอบ เขาก็จะเรียกเราทุกครั้งว่าเออมาสิมาเก็บภาพนะ เราเองก็ชอบถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บบรรยากาศของเขาภาพของเขาเอ่อดอกไม้ของเขาสวนดอกไม้ของเขา วันนี้ก็ดอกไม้ทุกทุกช่อทุกดอกบานนะคะ สวยงามมากเลย แต่ว่าวันที่ถ่ายนี้ไม่มีแสงแดดนะคะ มีไม่มีแสงแดดเลย แต่ว่าก็ถ่ายออกมาดีเหมือนกัน เพราะว่าท้องฟ้าไม่ได้มืดเป็นช่วงเช้าแต่ไม่มีแสงแดด แต่ดอกไม้ยังไงก็มองแล้วสุขกายสบายใจมีความสุข มีทุกๆสีทุกๆแบบเลยนะคะ เนี่ยเขาก็เป็นปลูกแฝนไว้บ้าง ลงดินบ้างในกระถางบ้าง เขาเป็นคนที่รักนะคะ เนี่ยลองมองลองมองผ่านคลิปวิดีโอของเรานะคะ บางทีก็ถุงบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ สารพัดดอกเลย คือด้วยความที่คนที่รักนะคะ คนที่รักปลูกต้นไม้ไม้ประดับ เขาก็จะทำทั้งวัน คนที่รักปลูกนี่ดอกกุหลาบสีส้ม สีโอรสสวยงามมากเลย อย่างน้อยก็รู้จักแล้วว่าชื่อดอกกุหลาบนี่บอกได้ จริงๆเมื่อก่อนเพื่อนบ้านคนนี้นะคะ ตอนที่เขายังไม่ได้ย้ายบ้านอยู่บ้านหลังเก่าเขาจะปลูกเยอะมากกว่านี้อีก แต่นี่เขาเพิ่งย้ายมาบ้านหลังนี้ครั้งแรกนะ แล้วก็เพิ่งเริ่มปลูกยังไม่เยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยเยอะแล้วเราจะไปถ่ายวิดีโอคลิปมาให้เพื่อนๆดูใหม่ นี่อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าดอกอะไรเคยถามเพื่อนบ้านอีกคนนึงเจ้าของเขาไม่รู้จักแต่ไปถามอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งรู้จัก แต่เราลืมแล้วอะพอมาถึงวันที่ลงคลิปเนี่ยก็คือผ่านไปหลายสัปดาห์เราก็ลืมเลือนไปแล้วนะคะ ส่วนมากเราไปถ่ายวิดีโอสถานที่ต่างๆ เราจะจดบันทึกนะ เราถึงจะมาเล่าบอกให้ฟังได้ แต่ถ้าไม่จดบันทึกนี่ก็คือลืมหมดลืมสิ้น นี่ก้อนหินซ่อนกุญแจหรือก้อนหินก้อนนี้ตั้งใจถ่ายมานะคะ เขาเป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่งของสวนของเขาก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็สวยนะเข้าอะไรประมาณนี้เข้ากันกับบรรยากาศต้นไม้อะไรมีก้อนหินอะไร ก็เลยโฟกัสถ่ายมา ใบเนี่ยเป็นไม่มีออกดอกนะคะ ต้นนี้จะเป็นใบอย่างเดียวสวย นี่คุณนายตื่นสายสีส้ม อันเนี้ยนะคะเล็กๆเนี่ยเห็ดนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเห็ดชนิดไหน ดูดีดูสวยดูน่ารักก็เลยถ่ายมาเนี่ยมันเกิด เขาไม่ได้ปลูกนะคะ มันมากับดินดินที่ว่าดินปลูกที่เขาซื้อมานะคะ แล้วก็เกิดมาเองเลย ตื่นสายเป็นดอกเดียวที่รู้ในคลิปนี้เลยนะคะ สีขาว เนี่ยสีชมพูก็มี นี่ก็ดอกดาวเรือง อันนี้รู้จักใครๆก็รู้จักนะ ดอกโป๊ยเซียน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย